รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย BAAC สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราสองคนในรายการ
สวัสดีครับ สองคน รู้ไวไม่ป่วย
รู้ไวไม่ป่วยอ่ารายการที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของทุกคนให้ดีขึ้น
สวัสดีครับพี่การครับ
สวัสดีฮะพี่ต๋องฮะนี่อยู่กันมาจนแบบว่า ตอนนี้นี่
สุขภาพดีขึ้นเลย
หวังว่าหวังว่าต้องใช้คำว่าหวังว่าพยายามไง
เราต้องมีเป้าหมายเราต้องมีเป้าหมาย
ไม่พอเรานี่
เพราะนี่เรารู้ไวแล้วรู้รู้ไวกว่าคนอื่นแล้ว
ใช่ ใช่นี่พี่นี่พี่รู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าตลอดตั้งแต่ทำรายการเนี้ยกำไรเพราะว่า
ครับ กำไรมาก
เราได้รู้ก่อนว่าเราเฮ้ยไอ้นั่นก็แย่ไอ้นี่ก็เสื่อมไอ้นู่นก็เกือบละไอ้นี่เอออะไรอย่างเงี้ย
เราได้ส่งต่อให้คุณผู้ชมทุกท่าน
นี่ไงนี่ไง
ตีมูลค่าไม่ได้เลยเรื่องสุขภาพจริงๆครับ
อ่า แล้ววันนี้คุณผู้ชมต้องติดตามเพราะหัวข้อในวันนี้ไม่คุณหรือใครในครอบครัวต้องมีอ่ะ
ชีวิตประจำวันคุณเลย
อ่ะ
หนีไม่ออกหนีไม่ออก
ถูก
เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน
ใช่
ซึ่งมันเป็นต้นเหตุหลักของหลายๆโรคในชีวิตเราเลยครับ
นะ ใช่เพราะวันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องของภูมิแพ้
ภูมิแพ้อาหารแฝง
อ่า
อ่าตรงๆเลยภูมิแพ้อาหารแฝงนะครับ
อ่า อืมใช่เพราะว่าหลายคนเคยเป็นไหมอ่ะเคยแบบพี่เคยน้องที่เป็นพิธีกรคู่กับพี่อีกรายการหนึ่งน้องกล้าทอล์กเรื่องเที่ยวน้องก็จะแบบบางทีวันนั้นอ๋อวันนั้นไปถ่ายรายการกันที่จีน
ครับ ครับ
นางก็พยายามหลีกเลี่ยงการกินทุกอย่างที่รู้ว่าอ๋อไอ้นี่ปรากฏเดินเดินอยู่ตาบวมขึ้นบวมขึ้นพี่การน้ำเต้าหู้เมื่อกี้แน่ๆเลยอะ
อ๋อดูสิครับ
อะไรแบบเนี้ยแหม
สำคัญมากเลยครับผมว่าผมว่าเพราะว่า
เนี่ยอาหารแฝง
อาหารแฝงเพราะอาหารแฝงในที่นี้มันไม่ใช่เราไปกินตรงๆนะ
ใช่
บางทีมันเป็นส่วนผสม
อยู่
ปรุงแปรรูป
อ่ะ
มาจากตัวที่เราแพ้นั่นคือผลว่าทำไมเรามีภูมิแพ้ทางด้านของการเป็นหวัดเป็นผื่นเป็นนู่นเป็นนี่ที่อาการภูมิแพ้ทั้งหลายเนี่ย
อ่า อืม อืม
อาหารมาจากอาหารเป็นหลักเลย
บอกคุณผู้ชมเลยว่าวันนี้ต้องติดตามเพราะว่าวันนี้ทาง BAAC
มีท่านอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงนะครับมาให้ความรู้
ก่อนจะมีผู้เชี่ยวชาญมามีส่วนลดด้วยนะ
อ๋อ
บอกไว้ก่อนเลยเผื่อดูไม่จบรายการเปลี่ยนช่องหนีอดนะ
นั่นน่ะสิฮะ
น่ะ
เหมือนปกตินะครับยี่สิบสายนะครับหลังรายการนะครับวันนี้
ค่ะ
BAAC มอบส่วนลดสำหรับการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝง
อ่า
สองร้อยกว่ารายการเลยสามารถรู้ได้สองร้อยกว่ารายการที่เราจะใช้ชีวิตประจำวันในการรับประทานเนี่ย
อืม ค่ะ
ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกๆท่านนะครับ
อ่าจะได้รู้เนาะ
จะได้รู้ตรวจไว้ครั้งหนึ่งจะได้รู้ปรับปรุงชีวิตใหม่นะครับ
โทรมาทันทีที่จบรายการยี่สิบสายแรกอ่าแต่ว่าตอนนี้หมออั๋นอยู่ข้างๆเราแล้วค่ะสวัสดีค่
ครับผม สวัสดีครับคุณหมอครั
สวัสดีครับ
ะ
บ
สวัสดีครับ
โอ้โหคราวที่แล้วฮอร์โมนก็ ถูกอกถูกใจไปแล้ว คราวนี้มาเรื่องของภูมิแพ้อาหารแฝง
ครับ ครับ
อืม
ภูมิแพ้อาหารแฝงมันก็ถ้าไปเจอของไม่แพ้ก็ทำให้ฮอร์โมน drop ได้เหมือนกันไหมเนี่ยเดี๋ยวนี่แหละตัวนี้อีกตัวหนึ่งต้นเหตุของฮอร์โมน
ใช่ครับ ใช่ครับ
drop
เขาเป็นกันเยอะไหม
เป็นทุกจริงผมบอกผมบอกว่าทุกคนเป็นดีกว่า
อันนี้ อ่ะทุกคนเป็น
ทุกคน
ทุก
จ้า
เป็น
คนเป็นครับ ทุกคนเป็นโดยเฉพาะคนที่ยิ่งกินอาหารซ้ำๆก็จะยิ่งมีโอกาสเป็นได้ง่ายขึ้น
<laughs> โอ้โหเราเลยอ่ะ
เช่นคนบางคนชอบผัดกะเพราหมูสับก็กินผัดกะเพราหมูสับทุกวันอย่างเงี้ย
ทำไมหมอต้องพูดเรื่อง
เป็นเมนูยอดฮิตไงครับ
<laughs>
เป็นเมนูยอดฮิต
ไม่หมออ่านบอกครับผมด้วยครับพี่การ
โอเค
ใช่ครับ
อันนี้นั่นหมายนั่นหมายความว่าที่ที่ร่างกายของเรามีทำให้ร่างกายเราเกิดปัญหาภูมิแพ้ต่างๆเนี่ย
ครับ
เพราะส่วนใหญ่พฤติกรรมของคนเราก็คือเราชอบอะไรเราก็จะกินอยู่แบบ
<laughs> ถ
ใช่ครับ
นั้นไงู
กเอ
ใช่ครับ
อ๋อนั่นคือนั่นคือผมว่าทำไมคุณหมอบอกว่าเป็นด้วยกันทุกคนอยู่แล้ว
อ
ใช่ครับ ผมก็เป็นครับ
เออ
เป็นมากเป็นน้อยเท่านั้นเอง
เออ
ผมก็เป็นครับ
ฉันชอบการคำสารภาพ
กินตามใจปาก
ครับ
ของหมออั๋น
เพราะว่าเวลาเราตรวจมาเรามักจะพบว่าทุกคนก็มีความไวต่อการตอบสนองต่ออาหารที่เราเรียกว่าภูมิแพ้แฝงเนี่ยเสมอ
อืมอืม
ครับ
ครับ
แต่แต่ว่าเราเวลาเราจะตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ยเราต้องเราต้องแยกก่อนว่าภูมิแพ้อาหารเนี่ยหรือว่าอาหารที่เรากินเนี่ยมันมีผลต่อร่างกายได้กี่แบบนะครับ
ครับ
อืม
แบบแรกที่เรามักจะคุ้นเคยกันก็คือภูมิแพ้ที่มันเป็นภูมิแพ้จริงๆ
อืม
นะครับ เรากินเข้าไปแล้วมีอาการอย่างที่ที่พี่การพูดเมื่อกี้ก็คือหน้าบวมเป็นผื่นคัน
อืม อืม อืม
นะครับ แล้วก็อาจจะมีหายใจไม่ออกแน่นหน้าอก
อ๋อใช่ใช่โอ้โหผม
อ่า
เคยเจอเพื่อนคนหนึ่
เห็น เพื่อนรุ่นน้องอะไรเงี้ยใช่นะ
ครับ
ง
อันนี้คือกลุ่มที่เราเรียกว่าภูมิแพ้จริงครับภูมิแพ้จริง
บางคนกินไปนิดเดียวมันผื่นขึ้นเลย
อ๋อมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีแพ้จริงกับแพ้แฝงจ้ะต๋อง
ใช่ครับ
เออ
สองกลุ่ม
ภูมิแพ้จริงเนี่ยไม่ว่าปริมาณอาหารจะมากจะน้อยนะครับ ก็จะทำให้เกิด response หรือการตอบสนองเหมือนเดิมตลอด
อืม
ครับ
แม้ว่าเราจะกินไปเพียงนิดเดียวเช่นบางคนแพ้ถั่วลิสง
อืม
กินแค่ถั่วลิสงนิดเดียว ก็มีโอกาสจะหายใจไม่ออก แล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลได้เลย
อื
พี่เห็นคนหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งแพ้กุ้ง
ม
ครับ
อ๋อคน
อันนี้แพ้จริง
อันนี้แพ้จริง
คนคน คนแพ้อาหารทะเลค่อนข้างเยอะ
เออ
ใช่ครับ
ในปัจจุบัน
อืม
พอเราแพ้จริงเนี่ยเราจะรู้ตั้งแต่เด็กๆเลยว่า
เออ
ครับ
เราแพ้อันนี้แล้วเราจะพยายามหลีกเลี่ยงตลอดนะครับ
อา เลี่ยง อืมอา
อันที่สองคือเป็นการการแพ้อาหารที่เราเรียกว่า intolerant หรือเราไม่สามารถย่อยมันได้
อืม
นะครับ
อ๋อครับ
ก็คือเช่นกินนมแล้วท้องเสีย เราจะเห็นบางคนที่กินนมปุ๊บต้องเข้าห้องน้ำทันที
อื ม อ๋อเหรอ
อันนี้
สารภาพ <laughs>
อันนี้เป็นเรียกลักษณะของการที่เราไม่มีน้ำย่อย
เออ
อ๋อ
เขา เราก็จะเรียกเขาว่าเป็น lactose intolerant
อา
ครับ
คือเราไม่สามารถย่อยน้ำตาลตัวนึงในนมได้
อา
ซึ่งก็จะมีหลายอันอย่างเช่นเป็น gluten intolerant คือเราย่อยกลูเตนไม่ได้
อืม
ก็จะเกิดภาวะลำไส้อักเสบลำไส้แปรปรวนได้
อืม อืม
ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มโรค
อืม
ที่เราจะสังเกตได้แล้วว่าเรามีอาการจากที่เรากินตัวนี้
อืม
นะครับ
ครับ
อืม
ถัดมาเป็นอันที่สามที่เราให้ความสำคัญกันก็คือ food sensitivity นะครับก็คือความไวต่ออาหารบางชนิดมันไวเกินไป มันก็จะแฝงอยู่ในร่างกายของเราซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นเป็นอาการที่มันชัดเจน
อืม
ครับ
อืม
ที่เรามองเรื่องนี้กันเพราะว่าเวลาเรากินอาหารนะครับ ถ้าเราถ้าเราย้อนกลับไปดูจริงๆเนี่ย อาหารเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมเดียวที่เข้าร่างกายเราทุกวัน
อืม
แล้วแตกต่างกันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในทางเดินอาหารของเราครับจะมีการเตรียมพร้อมรับอาหารไว้ด้วยการที่มีภูมิต้านทานอยู่ในทางเดินอาหารค่อนข้างเยอะ
อืม
หลากหลายเพื่อที่จะ
อืม
ใช่ครับ เพื่อที่จะตอบสนอง
ไว้รับอาหารหลากหลายที่เราทานเข้าไป
เพื่อจะตอบสนองต่ออาหารกลุ่มพวกนี้ที่เราทานเข้าไป
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทานอาหารที่บ่อยเกินไป หรือว่ามันเป็นอาหารที่อาจจะไม่เหมาะกับตัวเราบ่อยเกินไปเนี่ยครับ
อืม อืม
ครับ
ภูมิต้านทานกลุ่มนี้ก็จะถูกกระตุ้นได้เร็วขึ้น
อืมอืม
พอมันถูกกระตุ้นปุ๊บมันจะสร้างแอนติบอดีออกมา
อืม
แล้วบอกให้ภูมิต้านทานของเราทำงานหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
อือฮึ
แล้วก็จะเกิดภาวะที่เราเรียกว่าการอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้น
อื
พอเราเกิดการอักเสบเรื้อรังแบบนี้เกิดขึ้นปุ๊บ
ม
มันจะมีกระบวนการอันนึงที่เราสร้างแอนติบอดีมากขึ้นไปอีก ซึ่งในบางคนเนี่ยอาจจะทำให้อาการภูมิแพ้จริงที่เขาเคยมีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
อืม
ครับแล้วเขาสามารถคุมได้เนี่ย
อืม
เริ่มคุมไม่ได้
อื
อ๋อ
ม
หรือในบางคนเนี่ยที่ไม่เคยมีภูมิแพ้มาเลยตั้งแต่เด็ก
อืม
อยู่ดีๆก็มาเกิดภูมิแพ้ในช่วงที่เราอายุมากขึ้น
อืม อืม
ก็เป็นสาเหตุจากการที่เราถูกกระตุ้นภูมิต้านทานแบบนี้บ่อยเกินไป
อืม
ก็เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องรู้ว่าอาหารชนิดไหนเนี่ยมันเหมาะกับเรา หรืออาหาร
อืม
ครับ
ชนิดไหนมันไม่เหมาะกับเรา
อืมอืม
นะครับ
แต่ทีนี้โดยทั่วไปคนรู้ไหม เหมือนพี่การอะ
ไม่รู
ไม่รู
ไม่รู้ครั้บ
้
กินไปเรื่อย
ใช่
ไม่รู้ แล้วจริง ๆ จริง ๆ ตั้งแต่เราโตมา หรือว่าแบบ อ่า มีประสบการณ์ในการเข้าไปหาหมอ ไปพบแพทย์ตามแผน
อืม
แพทย์แผนปัจจุบันทั่ว ๆไป
อืม อืม
ก็จะไม่ค่อยได้รับการแนะนำ
ใช่
ครับ
ใช่
ให้เรามารับรู้ในตรงนี้ว่า อาหารที่เรากินแต่ละวันเนี่ย มันมีภาวะความเสี่ยงที่เราทำให้เกิด ร ภูมิแพ้นะ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
อืม ทีนี้ถ้าเราจะมองกันอีก อีก อีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับ พอเวลาเราเป็นตัวภูมิแพ้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้ภูมิแพ้ที่เราสร้างขึ้นถ้ามันสร้างมากเกินไปเนี่ยมันจะมีการก่อตัวของสารตัวนึงที่เราเรียกว่า
ครับ
immune complex
อืม
immune complex ก็คือเป็นตัวอาหาร เป็นตัวเศษของอาหาร หรือเป็นองค์ประกอบของอาหารบางอย่าง
อือฮึ
เข้ามาจับกับตัวแอนติบอดีหรือสารต่อต้านที่เราสร้างออกมา
อืม
ซึ่งไอสาร immune complex ตัวนี้ครับ มันสามารถที่จะหลุดเข้าไปในกระแสเลือดได้
อืม
แล้วมันก็ลอยไปโจมตีอวัยวะไหนก็ได้
อ๋อ
อ
ครับ
ซึ่งเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เรามองว่าอันนี้อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ที่ทำให้เราเกิดการแพ้ภูมิตัวเองได้มากขึ้น
ืม อืม
ถ้าเรามองถึงโรคที่เป็นโรคอย่างเช่น เอส แอล อีรูมา
ครับ
อา
ตอยด์ ปวดข้อต่างๆเนี่ยครับ
อืม
ในทางงานวิจัยเนี่ยพบว่าถ้าเรามีภูมิแพ้พวกนี้เยอะๆเนี่ยนะครับ จะกระตุ้นทำให้โรคกลุ่มนั้นเนี่ยรุนแรงขึ้นได้
อืม
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
พอเรามีการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายก็เป็นความเครียด
อืม
ใช่ครับใช่
ซึ่งมันก็จะไปลิงก์กับฮอร์โมนที่เราเคยคุยกันว่าพอเรามีความเครียดเยอะๆฮอร์โมนก็จะลดลง
อืม อืม
อีกอันนึงที่เราไม่น่าเชื่อเลยแล้วเราก็เจอกันบ่อยก็คือผิวหนัง
อือฮ
นะครับ
ึ
ครับ
พอเวลาที่เราเจอการกระตุ้นจาก immune complex บ่อยๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเกิดสิวที่เราอธิบายไม่ได้
อืม
เกิดผื่นแพ้ที่เป็นผื่นแดงหรือว่า seb derm ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ
ครับ ครับ
ที่เป็นผื่นแดงบริเวณปลายจมูกร่องแก้ม หรือบริเวณหัวคิ้วที่เรา
ครับ
อืม
อธิบายไม่ได้
อื
แล้วรักษายังไงก็ไม่หายสักที
มๆ อืม
ครับ
นะครับ
อืม
ก็อาจจะเกิดจากตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ
อื ม โอ้โฮ เรื่องของภูมิแพ้นี่ละเอียดนะ
จริงๆก็มีรายละเอียดครับ
รายละเอียด รายละเอียดแต่ทีนี้อย่างที่บอกไป
ใช่ครับ
คนทั่วไปเนี่ย เขาไม่รู้หรอก
ใช่ครับ
ก็ต้องเข้ามา
ใช่ วันนี้ วันนี้เราก็จริงๆจะได้มาคุยเรื่องนี้ชีวิตประจำวันของคนเราที่ต้อง
มา อืม
เจอเลยก็คือเรื่องอาหาร
อาใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
คือผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็น อ่ะผมยอมรับงี้ก่อน
ครับ
สมัยก่อนผมเป็นสิว แล้วก็เป็นเซปเดิม
อืม
รักษาไม่หายเลยครับ
อืม
ครับ
ไม่หายเลย แล้วก็ไปมาหลายคลินิกมาก ก็ต้อง shopping around
เดี๋ยว ๆ ทำไมหมออั๋นเขาก็เป็นทุกอย่างเหมือนกันนะ
ใช่
ตั้งแต่คุ
คือ
<laughs>
ยมาฮอร์โมนฮอร์โมนภูมิแพ้
เวลาเรา เวลาเราเรียนสายเนี้ยครับเราจะเริ่มรู้สึกว่า
เออ
อันนี้ก็เราอะอันนี้เราก็ใช่อ่ะ
เออๆ
อันนี้เราก็โดนเราอีกแล้ว
ครับ
ๆเออ
อ่ะ แล้วเราก็จะรู้ว่าเราควรจะต้องประพฤติตัวยังไง
ๆ ๆ เออ
เงี้ยครับ
ครับ
อย่างตัวภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ย
อืม
ตอนนั้นที่ตัดสินใจไปตรวจ เพราะว่าเราก็ได้ข้อมูลมา เราก็เลยเห็นงานวิจัยที่เขาบอกว่า
อืม
พอเรามีเรื่องนี้เราจะเจอสถานการณ์อย่างนี้ได้ เราก็เลยลอง อ่ะ เราลองไปตรวจดูปรากฏตัวที่ขึ้นมาของผม
อืม
ตัวที่ขึ้นเยอะที่สุดคือนมนะครับ
อืม อืม
คือนมวัวนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งนมวัวมันอยู่ในเกือบทุกอย่างเลยครับ ขนมเค้ก ขนมปัง พวกอาหารต่างๆ ก็มีส่วนผสมของนม
ใช่ส่วนผสมของนมครับ
แสดงว่าสมมุติว่าคนแพ้
โยเกิร์ต
อ่า สมมุติเอาง่าย ๆ แพ้นมอย่างเดียวเลย
ใช่
ซึ่งในความเป็นจริงมันเยอะกว่านี้ไง
ครับ
นมอย่างเดียว จากนั้นพอรู้ปุ๊บ เราก็ต้องแบบจัดแจง
เราก็ต้อง
เลี่ยง
เรื่องการ
ใช่ครับ
ใช
กินของเราให่ม่
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ผมก็เป็นคนที่ห้ามกินนม
อืม
สมัยก่อนเราไม่กินนมครับ เราก็เรารู้อยู่แล้วว่านมอาจจะมีผลผลกับร่างกาย
ครับ
แต่สิ่งที่ผมกินคือโยเกิร์ต
อืม อืม
เพราะว่าโยเกิร์ตคือของดี
ครับ
ทุกคนก็จะถูกแนะนำว่ากินโยเกิร์ตมีโปรไบโอติก
อา ๆ ๆ
แต่ว่าสุดท้ายมันก็มีนมเป็นองค์ประกอบครับ
อืม
ได้เลยครับ
ซึ่งมันเลยทำให้เรารักษายังไงก็ไม่หายสักที
ไม่หาย
ก็คือต้องหยุดโยเกิร์ต
กระตุ้นกลับมาใหม่
อืม
ก็ต้องหยุดโยเกิร์ตด้วยครับ
<laughs>
แล้วก็หยุดพวกขนมปัง ขนมเค้ก เบเกอรี่ต่างๆที่มีโอกาสจะมีนมเป็นส่วนประกอบ
ที่ที่นมเป็นส่วน อ่า นี่อีกคนหนึ่งที่นมต้องเลี่ยงอะไรยังไงไหมคะคุณ?
เลี่ยง เลี่ยงเหมือนกันครับ
อืม
ผมนี่เยอะไปหมดเลย
เออ
เยอะมากพี่กาง
อะ เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อดีกว่า เพราะว่าเชื่อเหลือเกิน เรายังไม่รู้เลยว่าเราแพ้อะไร
ครับ
คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านฟังวันนี้เนี่ยรู้เลย เออ แล้วฉันแพ้อะไร แล้วฉันแพ้อะไร สองคนนี้ เนี่ย ตาสองคนนี้แพ้นม แพ้อะไร
โอ้ ผมไม่ได้แพ้นมนะ
อา
ผมนี่แพ้ประมาณ ยี่สิบ กว่ารายการ
ใช
นั่
<chuckles> ใน
่
นไง
ชีวิตผม <chuckles> ครับ
นั่นไง หรือเราเนี่ยยังไม่ตรวจเราอาจจะมาก แพ้มากกว่าต๋องก็ได้คุณผู้ชมอาจจะแพ้สองรายการสามรายการ
ครับครับ
หรือบางคนมากกว่าต๋องก็ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันว่าที่
ครับ
BAAC เขามีโปรแกรมการตรวจ ตรวจกี่รายการ ตรวจอะไรบ้าง แล้วถ้าออกมาเนี่ย นี่เลยให้ดูคร่าวๆก่อนเป็นหางว่าวเลย นี่เห็นไหม เป็นหางว่าว อ่ะต้องปิดชื่อไว้ก่อน อย่างเงี้ย จะได้รู้ว่าแพ้อะไรกันบ้าง งั้นช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาด แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ตอนนี้มีเครื่องนี้เลย เครื่องผลิตโอโซน โอ ทรี รุ่น จี วัน ค่ะ เป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรีย ควันบุหรี่ แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ แล้วดูเครื่องสิเห็นไหม เล็กขนาดนี้ค่ะ จะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะ ปกติราคา หนึ่ พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ไอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ พี เอส ไอ ก็ได้ค่ะ หนึ่งสองสี่เจ็ด ค่ะสนับสนุนโดย BAAC ย้ำกันกับคุณผู้ชมอีกสักนิดนึงว่าถ้าทันทีที่จบรายการนะคะ ต้องโทรเข้ามาใครที่อยากจะตรวจว่าคุณมีภูมิแพ้อาหารแฝงอะไรบ้าง
ถูกต้องครับ
มีส่วนลดยังไงคะคุณต๋อง
ตรวจภูมิแพ้อาหารแฝง สองร้อยยี่สิบหก รายการนะครับ ที่ BAAC เราให้ส่วนลดพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังดูเราอยู่นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อืมสำหรับ
นะครับ
ยี่สิบ สายแรก
ตรวจครั้งเดียวรู้ตัวเองไว้นะครับดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขครับ
อืม ค่ะ อืม จะได้รู้ว่า
ใช่สำคัญมาก
เลี่ยงอะไร
อาหารประเภทไหนบ้างที่เราควรจะต้องเลี่ยงนะ
เออ
ผักอะไรเนื้ออะไรนมอะไรหรือเครื่องดื่มแบบไหนนะครับ
ค่ะ สองร้อยยี่สิบหก รายการหมออั๋น
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าคนเราจะสามารถแพ้อะไร ได้มากขนาดนี้ ส่วนใหญ่คนเขาแพ้อะไร พี่ถามหน่อย เอานี้เอาเอาภาพรวมก่อน
อ่ะ ภาพรวมนะครับ
เออ
จะมี ห้า ตัวที่เวลาเราตรวจแล้วเราจะมักจะเจอคนแพ้กันบ่อยๆ
อ่ะ
แล้วก็มักจะเป็นการแพ้ที่มีเลเวลสูงๆด้วยนะครับ
อ่า
คือเวลาเราตรวจแล้วเนี่ยมันจะมีค่าตัวเลขบอกเราว่าเรามีความไวกับอาหารชนิดนั้นเป็นเลเวลเท่าไหร่
ครับ
อืม
ครับ
นะครับ ยิ่งเยอะก็แสดงว่าเราไวต่ออาหารชนิดนั้นเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ
อืม
ตัว top hit ของเราเลยตัวแรกคือนม
ครับ
นมวัวนะครับ
อื
ตรวจทุกคนเจอค่อนข้างจะ
ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
เอ๊ะหรือไอ้ที่เราอ้วนๆอยู่นี้เราแพ้นมวัวอะไรหรือเปล่า
เหตุผลเพราะว่าอะไรนมวัว
มีโอกาสได้หมดเลยครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราแพ้นมวัวเราก็เลี่ยงไปทานพวก
<laughs> นม
นมชนิดอื่น
อ่
อัลมอนด์
ได้ครับ นมอัลมอนด์ได้ครับหรือว่านมที่
า เอาเห็นไหม
ถั่วเหลือง
ที่เป็นขึ้นชื่อของไทยเลย แล้วคนกินน้อยคือนมควายนะครับ ก็สามารถทานได้เหมือนกันนะครับ
อืม
อ๋อครับ
เรายังมีนมแกะนมแพะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติคนเขาแพ้นมวัวก็อาจจะไม่แพ้นมควาย
ครับ ใช่ครับ อาจจะไม่แพ้นมควาย
ไม่แพ้นมแกะ ไม่แพ้
เอ
ไม่แพ้นมแกะไม่แพ้
นมแพะอันนี้เพราะเรามี
อ
นมแพะ
รายละเอียดแจงครับ
มีทางเลือก
ว่าแพ้นมประเภทไหน
ใช่ครับ
อืม มีทางเลือก
เดี๋ยวเราจะไปกินเป็นนมของพืชเลยก็ได้ครับ
ครับ
อืม
ตัวแรกที่เราเจอบ่อยคือนมนะครับ
อ่ะนม
ตัวที่สองที่เราเจอบ่อยคือข้าวสาลี
นมวัว
ข้าวสาลี
ครับ ก็คือกลูเตน เราได้ยินบ่อยละ
อ่ะ
ว่าเราควรอาหาร เราควรจะกินอาหารที่ไม่มีกลูเตนหรือ gluten free
อืม
เพราะว่าข้าวสาลีเนี่ยก็มีกลูเตนอยู่ข้างใน
ข้าวสาลีมีอะไรมั่งอ่ะ
ซึ่งกระตุ้นได้
กินในอะไรมั่ง
ข้าวสาลีคือแป้งเกือบทุกชนิดครับ ขนมปัง ก๋วยเตี๋ยว พาสต้า เป็นข้าวสาลีหมดเลยครับ
ตายละ แล้วเราชอบกินเส้นด้วยอะสิ
นั่นคือมันเป็นสิ่งที่เราแบบใช้อยู่ในชีวิตประจำ
เติบโต
ใช
บางครั้งมันก็คือมั่นมันปริมาณมันมากเกินความจำเป็นของร่างกาย
ใช่ครับ
มันเลยเป็นประเด็น
หรือนี่หรือนี่ใช้ชีวิตมาแบบแพ้ๆตลอดแล้วไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่เราอาจจะหยุดกินสักหกเดือนแล้วเราเริ่มกลับมากินใหม่
ใช่ครับ
อื
<laughs> ใช่ไหมร่างกายมัน
คือจริงๆ
ม
ปรับตัว
พอเราพอเราพอเราเริ่มหยุดกินนะครับ ร่างกายเรามันก็จะค่อยๆสร้างสารต่อต้านพวกนี้น้อยลงเรื่อยๆ
อืม
ครับ
ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงบอกว่าให้หยุดกินก่อนประมาณ
อืม
สามถึงหก เดือน
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกว่า
นะ
process ถ้ารู้แล้วแพ้อะไร มีอะไรอีก
ได้
อ่ะ top top five อ่ะ
ตัวที่ สามที่เราเจอกันก็คือยีสต์นะครับ
อยู่ในอะไรขนมปัง
ยีสต์อยู่ในขนมปังก็ได้
อืม
ครับ
นะครับ ยีสต์อยู่ในซาลาเปาก็ได้
ครับ
ซาลาเปาอืม
นะครับ ยีสต์อยู่ในโยเกิร์ตก็ได้นะครับ
อืม
ยีสต์ ยีสต์จะมีสองสายพันธุ์ สายพันธุ์แรกคืออยู่ในพวกเบเกอรี่ต่างๆ
อา
หรือขนมต่างๆนะครับ ยีสต์สายพันธุ์ที่สองคืออยู่ในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ๋อ
นะครับ งั้นทั้งสองสายพันธุ์เราก็ควรจะต้องเลี่ยงเหมือนกันทั้งคู่นะครับ
<chuckles> อ๋อครับ ๆ
อืม
นะครับ ยีสต์ตัวที่อยู่ในแอลกอฮอล์เยอะๆก็คือเบียร์
อืม
กับไวน์นะครับ
อืม อืม
ที่มีการหมักเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
อ่าก็จะอยากแนะนำให้เลี่ยงนะครับ
อา
ส่วนอันสุดท้ายที่เรามักจะเจอแล้วทุกคนก็ question กับมันมากก็คือไข่นะครับ
ไข่
ใช่ครับ
ตายแล้ว อาหารหลักของพี่เลยอะต๋อง
ทุกคนทุกคน
ก็คือไข่นะครับ
เราโตมาไม่มีคิดอะไรไม่ออกก็ข้าวไข่เจียว
เอ อข้าวไข่เจียว
ครับ
นะ
หรืออะไร
คือจริงๆต้องบอกว่าอาหารทุกทุกชนิดที่เราคุยกันมาครับจริงๆก็มีสารอาหาร
ใส่ไข่
อืม
อยู่ เช่นนมก็มีสารอาหารที่ค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ส่วนไข่เองเนี่ยก็เป็น top ตัว top เลยที่เรามองว่าจะเป็นการให้สารอาหารกับร่างกายครับ
นะ ใช่
แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะกินเยอะเกินไป หรือว่ามีความไวกับเขามากเกินไปนะครับ
อืม อืม
ซึ่งไอ้อันนั้นน่ะมันดันกลายมาเป็นโทษกับร่างกายอีก
อื
อ๋อ
ทีนึง
ม
นะครับ
ครับ
อะตรวจพบมาแล้ว
อืม ครับ
ใน สองร้อย ไอ้ ไอ้แผนการตรวจของ BAAC
สองร้อยยี่สิบ กว่ารายการครับ
สองร้อย
ครับ
ที่ BAAC ของเราครับ
ยี่สิบหกรายการใช่ไหม
ครับ
คือเรียกว่าตรวจครั้งเดียวแต่จะ detail ให้หมดเลยว่า
ใช่ครับ
รายการไหนควรจะเว้น
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราปิดชื่อไว้เนาะ
วรรค ครับ
อย่างเช่นผลการตรวจมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมต๋อง
ใช่ครับเป็นเล่มอย่างนี้เล
อ่า อ่ะเดี๋ยวต๋องโชว์
ย
อ่า
เป็นเล่มอย่างนี้เลยนะครับ
คือสีชมพู เดี๋ยวเราปิดชื่อสีชมพูข้างบนเนี่ยคือ
อืม ถ้าเป็นด้านบนเราจะแบ่งเป็นสามสีนะครับ แดงเหลืองเขียว
สีแดง สีแดง
อ่า
นะครับแดงก็คือห้าม
ชัดๆเลย เห็นแดงชัดๆเลย
ก็คือสีแดงนะครับ
โอ้
อืม
ห้ามกินเลยประมาณ สามถึงหก เดือนนะครับ
สำหรับคุณคนนี้เนี่ยถือว่าน้อยถูกไหมหมอ
ถือว่าน้อย ใช่ครับ ถือว่าน้อย
เอ๊ะแต่คุณ คุณคนนี้น่าจะเยอะกว่าเยอะเลยคุณคนนี้น่าจะเยอะครับ
ใช่ครับมันจะเยอะกว่าแต่ว่า
อ๋อรูป รูปนี้คือ
ถ้าเรา ถ้าเรามองดีๆเนี่ย
เห็นประเภทของประเภทของอาหารเลย
ถ้าเรามองดีๆเนี่ยไข่จะมาละ ของคุณพี่ท่านนี้มีไข่ละหนึ่ง
อืม
นี่ครับอื
อัน มียีสต์ที่อยู่ในแอลกอฮอล์ละหนึ่งอัน
ม
เออ
มีนมวัวด้วยอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งอัน
โอ
มีข้าว้สาลีอยู่อีกด้วยอีกหนึ่งตัว
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นคือห้าตัวนี้มันเป็น
เออ
top hit จริงๆครับ
อืม
แล้วก็ร่างกายคนเรากินเยอะจริงๆแซลมอน
โอ้โห แปลว่าคนนี้อาจจะชอบทาน อ่า แปลว่าอาจจะต้องเป็นคนที่มีฐานะดี
ใช่ครับ
ตายแล้วฉัน
<chuckles> เพราะ
มี
แพ้หรือ
แพ้ปลา
โอกาส
เปล่าวะฉันยิ่งชอบกินแซลมอนอยู่ด้วย
แซลมอน นี่ไงเห็นออกมาชัดๆเลยพี่การ
ครับ
แยกประเภทปลามาให้เลย
เออ อืม
ใช่ครับ
ต้องหยุดกินปลาแซลมอนนะครับ
หันไปกินอะไรอ่ะ งั้นปลาอะไร
ก็ปลาชนิดอื่น
ทางนี้
ปลา
ครับ
ครับ
กระพง
เช่นปลา
ครับ
ปลาที่ตัวเล็กหน่อยหรือว่าปลาน้ำ
<giggles> กระโดดจากแซลมอน
ครับ
จืดอะไรเงี้ยครับได้
ไปกระพงเลยจ้ะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้ชัดเจนมากเป็นปลาแซลมอนให้เห็นเลย
ครับ จริงๆในในผลตรวจอันนี้ครับ
อืม
มันจะ เราจะแยกประเภทให้ด้วย
อืม
สมมุติหน้าแรกที่ ที่การดูจะเป็นแยกตามระดับเลเวลนะครับ
อ่ะ
ก็คือแดงเหลืองเขียว
เอาเหลืองนี่คือ
เหลืองนี่คือทานได้บ้าง
อืม
ทานได้บ้าง
เช่นอาทิตย์หนึ่งอาจจะประมาณหนึ่งครั้ง
อืม
นะครับ พยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ
อืม
อืม
ส่วนเขียวเนี่ยคือสามารถทานได้แต่ให้หมุนเวียนกันทานนะครับ
อ่า
คือถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราทานแบบเดียวกันตลอดทั้งวันนะครับ เราก็สะสมแอนติบอดีหรือสารต่อต้านมากขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
ซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนของสารต่อต้านเป็นระดับ
โอ้โฮ
ถ้าใครอยู่ในตัวแดงเราต้องเว้นอันนี้กี่เดือนนะคะหมอ
พอ ประมาณสามถึงหก เดือนครับ
สามถึงหกเดือน
แต่ว่าโดยส่วนมากผมว่าเราก็จะแนะนำให้ประมาณ หก เดือน
อืม
ถ้าถ้ามองกันในงานวิจัยในเชิงงานวิจัยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้บอกว่าภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ยเป็นต้นเหตุของทุกโรค
อืม
แต่ว่าทุกครั้งที่เราเกิด response ที่เราต้องสร้างอะไรมาต่อต้านภายในร่างกายครับ
ครับ
อืม
มันก็เกิดผลกระทบเสมอ
อืม
แม้ว่ามันจะไม่เกิดโรคที่เกิดจากภูมิแพ้อาหารโดยตรง
อืม
มันก็ทำให้การคุมโรคอื่นๆหรือผลในการรักษาโรคอื่นๆมันยากขึ้นด้วยครับ
อื
อ๋อ มันมีเป็นปัจจัยที่มีผลกับ
ใช่ครับ
ทุก ๆอย่างในร่างกายของ
ม
ใช่ครับ
เรา
อืม
ในเราจะมีคำกล่าวของของอ่าฮิปโปเครติส
อืม
ผมขออนุญาตยกมาเพราะผมชอบมาก
ครับ
อืม
อ่าฮิปโปเครติสกล่าวไว้เมื่อหลายพันปีก่อนเขาเป็นบิดาการแพทย์ของกรีกครับ
เขาเขาเป็นใครเขาเป็นใคร
ครับ
อืม
ซึ่งเราก็จะยึดถือแนวทางของฮิปโปเครติสมาใช้ในหลายๆอันแม้กระทั่งแพทย์แผนปัจจุบันเองนะครับ
อืม
ครับ
เราก็มีคำกล่าวที่เขากล่าวไว้ว่าโรคทุกโรคที่เกิดขึ้นที่เป็นโรคเรื้อรังต่างๆเกิดขึ้นจากทางเดินอาหาร
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีโรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจุดเริ่มต้นอาจจะเป็นจากทางเดินอาหารก็ได้
อืม
อันนี้คือเขากล่าวไว้ตั้งแต่สมัยก่อนแหละ
เออ
ตั้งแต่สมัยโบราณเมื่อหลายพันปีที่แล้วเลยนะครับ
อืม
นี่พอเรามามองถึงว่าทำไมทางเดินอาหารถึงสำคัญเพราะว่าถ้าทางเดินอาหารเราดีเราไม่ต้องมี response เราไม่ต้องมาต่อต้านกับอะไรพวกนี้เนี่ยการย่อยอาหารเราก็จะดี
ครับ
สมดุลแบคทีเรียเราก็ดี
อืม อืม
การดูดซึมสารอาหารต่างๆของเราก็ดีนะครับเพราะเราก็ได้รับสารอาหารที่เต็มที่มากขึ้น
อันนี้ก็ย้อนไปถึงอย่างโรคปัจจุบันที่กำลังฮอตฮิตเลย
อืม อืม
ครับ
ที่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องทางเดินอาหาร กรดไหลย้อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับคนเป็นกันเยอะมาก
กรดไหลย้อนก็เป็นอันนึงที่เกี่ยวกับทางเดินอาหาร
นี่เลย
ก็เกี่ยวมาจากเรื่องอันนี้อาจจะเกิดจากภูมิแพ้
ก็เกี่ยวมาจากเรื่องฟูดนี่แหละ
ส่วนหนึ่งจะ
เฮ้ยวัน
ที่มี
ส่วนหนึ่งจะ
วัน
ส่วน
ทำให้เกิดได้
หลังเราชวนหมอคุยเรื่องเรื่องอันนี้กันไหมกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนเนี่ยมี
คนเป็นกันเยอะมากผม
มีวิธีการรักษาที่หลากหลายมากครับ
อย่าเพิ่งไปจ้ะพ่อกลับ
อย่าเพิ่งไปตอนนี้อยู่
อ่า
มาก่อนจ้ะเอามา
ภูมิแพ้
ครับ
ภูมิแพ้ก่อนจ้ะเออ
อาหารแฝงก่อน ภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ย
ภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ยพอเวลาที่เราตรวจเจอนะครับ
ครับ ภูมิแพ้อาหารครับ
อืม
การรักษาของเราเนี่ยจริงๆก็คืออันดับแรกคือหลีกเลี่ยงก่อน
อ่ะ
ครับ
แล้วถ้าเราเรียกกันตรงๆครับ
เมื่อเดี๋ยวเมื่อรู้ผลตรวจออกมาแล้วรู้แล้วอะไรหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงก่อน
หยุดกินว่ากันง่าย
เออ
ๆ
ใช่
หยุด
หยุดกินประเภทนั้นไปสักพักหนึ่ง
ซึ่งสำคัญที่สุด
อืม
สำคัญสุดในบรรดาการรักษาทั้งหมดนะครับคือ
ครับ
อ่ะ
หยุดกินนะครับ
อืม
อันที่สองคือเราจะต้อง replace ก็คือเติมบางอย่างที่เราต้องการกลับเข้าไป
อ่
อ๋อ
เช่นวิตามินสารอาหารหรือว่าน้ำย่อยนะครับ
า อืม อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดสถานการณ์ของภูมิแพ้อาหารแฝงแล้วเนี่ยมันมักจะมีอาการแสดงที่เราเห็นได้
ครับ
ถ้ามีอาการแสดงคือเราโชคดีเช่น
อืม
เราเริ่มย่อยลำบากเราเริ่มมีท้องอืดเราเริ่มมีลำไส้ที่มันเริ่มมีการแปรปรวนบ้าง
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นอาการแสดงของกลุ่มโรคที่เราบอกแล้วว่าเรามีการ response กับอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมอยู่
อืม อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าคนมีอาการแสดงกลุ่มนี้ถ้ามีก็ดีไป
ถ้ามีก็ดีไป อ่า
เราก็จะรู้ตัวแล้วเราก็จะ
ครับ
อืม
มารักษา
อืมอืม
นะครับแต่บางกลุ่มไม่มี
อืม
อันที่สามก็คือมีเรื่องของการเติมโปรไบโอติก
อ่
คือเติมจุลินทรีย์ที่ดีกลั
ครับ
า
บเข้าไปนะครับ
อืม
อันสุดท้ายก็คือการเติมโปรตีนเข้าไปเพื่อย่อยเพื่อเพื่อช่วยซ่อมแซมทางเดินอาหารของเราใหม่
อืม
นะครับ
อืมอืม
ก็จะมีหลักสี่ข้อนี้ในการที่จะรักษาหลังจากที่เราเจอแล้วนะครับ
อา เออ
แต่หลักสำคัญที่สุดก็คือรู้ว่าคืออะไร
อืม
แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับ
อา
รู้ให้ไว
รู้ให้ไว
ว่ามีอะไรบ้างที่เรา
อืม
ใช่ครับ
ควรหลีกเลี่ยงในกลุ่มอาหารอะไรบ้างนะ
ใช่
ใช่
ครับ
ข้อดีของอีกเล่มนี้อีกเล่มหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราจะมี อ่าข้อมูลที่จะบอกว่า
ไหนดูซิ
ควรจะกินอะไรทดแทนกับสิ่งที่เรากินไม่ได้
อืม
นะครับ
มีบอกด้วยว่าทดอะไรทดแทน
มีบอกอยู่ข้างใน ใช่ครับ เช่นเรากินนมไม่ได้เราควรจะทด้แทนด้วยอะไรนะครับ
โอ
สิ่งนี้สำคัญกว่าการที่เราจะเลิกกินอย่างเดียว
อืม
ครับ
เพราะว่าเวลาเราเลิกกินแล้วเนี่ยสารอาหารบางตัวใช่เรามันจะขาดไปนะครับ
มันจะขาดไปอืมเข้าใจแล้ว
อืม นี่ไง อาหารทดแทนถั่วเหลือง
ใช่ครับ
อา อย่างเช่นเออ
ชัดเจนมากเลยข้อมูลดีมาก
อย่างเช่น คือ คือที่เนี่ยเขาไม่ได้แค่มาตรวจแล้วบอกแค่ว่า
คุณแพ้
คุณแพ้อะไรคุณต้องหลีกเลี่ยงอะไร
ครับ
แต่เขายังแนะนำด้วย อย่างเช่น อันนี้แพ้ถั่วเหลืองใช่ไหม
ทานอะไรทดแทนได้
อาทดแทนถั่ว
ใช่ครับ
ครับ
เหลือง กินนมมะพร้าว นมข้าว นมมันอาเห็นไหมอืม
เยี่ยมเลยครับดีเลย สำคัญมากสำคัญมากครับ
ใช่ครับ
อาจจะจบแล้วนะ
ครบครบองค์ประกอบ
จะจบรายการแล้วนะ จะจบรายการแล้วนะ ต้องโทรมานะ อา
ครับ
นะ โทรมาตามเบอร์นี้เลยค่ะ หลังจบรายการเพื่อที่จะมาตรวจ
ภูมิแพ้อาหารนะครับสำคัญมากในการดำเนินชีวิตของเรานะครับ
อืม ค่ะ
ผมว่าอย่างที่บอกที่คุณหมอก็คุยให้ทราบพี่การก็กับผมก็พยายามที่จะซักถามข้อมูลนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือถ้าเรารู้ว่าอาหารอะไรที่เราแพ้เราก็หลีกเลี่ยงนะครับ
อืม
เพื่อที่จะให้สภาพร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีกลับฟื้นคืนกลับมานะครับ
ค่ะ ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับยี่สิบ
ครับ
สายแรกที่โทรเข้ามาหลังจากจบรายการ
ครับ ตรวจเสร็จก็ปรึกษาคุณหมอด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ อา วันนี้ได้สาระและความรู้ดีๆมากมายเลยนะคะ ต้องขอบคุณหมออั๋นด้วยค่ะขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่
ครับ
ับ
ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามรู้ไวไม่ป่วยได้ทุกเที่ยงวันพุธค่ะ รีรันอีกรอบหนึ่ง ห้าทุ่มวันพุธ ใครดูไม่ทันไปดูใน YouTube KanClub เลยค่ะ เค เอ็น ซี แอล ยู บี ค่ะ กด Subscribe ไปเลยจะได้ไม่พลาด วันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ